เคยได้ยินเพิ่นว่าภูไทสิเลอ ภูไทผิเหลอ มาตอบคอมเมนต์นี่ครับ ก่อนอื่นขอบอกเลยว่า ผมละตอบในมุมที่ผมฮู้เท่านั้นครับ มุมที่ผมมีฮู้ ผมละมีตอบครับ คำถามแรก ภูไทสิเลอ คำว่าภูไทสิเลอนี่ กะนะเพิ่นน่าละหมายความว่าภูไทจังหวัดเลอนะ ภูไทสิเลอ ก็มีภูไทหนองสูง ภูไทคำชะอี ภูไทเขาวง ภูไทกาฬสินธุ์นะครับ ภูไทอุดร ภูไทอุบล ภูไทอำนาจ ภูไทเลิงนกทา ยโสธรนะครับ ภูไทเรณู ภูไทสกลนคร ภูไทนครพนม มีหลายจังหวัดอยู่เด้ภูไท ภูไทเวียดนาม ภูไทลาวนะครับ ประมาณนั้น คำว่าภูไทสิเลอนะครับ ก็คือหมายความว่าภูไทที่ไหนนะ ภูไทคนพื้นที่แถวไหนนะครับ ต่อมา ภูไทผิเหลอ ภูไทผิเหลอ ก็ละเป็นภูไทอีกแขนงหนึ่งครับ แยกออกมาจากภูไท ก็คือแตกแขนงออกมา ตั้งชื่อตามเมือง เมืองนั้นๆ ตั้งชื่อตามสำเนียงภาษาที่เว้าออกมานะครับ เช่นคำว่าภูไทเซโปน ภูไทดำ ภูไทกะเลิง ที่มันเห็นได้ชัดก็คือภูไทกะเลิงกับภูไทแท้ๆ ภูไทขาวครับ จะแยกออกมาแบบนี้ครับ คำว่าภูไทผิเหลอนะครับ ที่แยกได้ก็คือภูไทกะเลิงกับภูไทเซโปนนะครับ สำเนียงมันละมีคือเดียวครับ สำเนียงแบบเพี้ยนๆ แต่ฟังเดียวรู้เรื่อง คุยเดียวรู้เรื่องครับ สรุปเจอความได้ว่า มีว่าละเป็นภูไทสิเลอหรือว่าภูไทผิเหลอ เมื่อมาโฮมเดียวแล้วมาคุยเดียวนี่ คือฟังเดียวรู้เรื่อง คุยเดียวรู้เรื่อง พอมาฮอดหม่องนี้ ซุมเจ้าคอมเมนต์มาแหน่ว่า ซุมเจ้าเป็นภูไทสิเลอ ภูไทผิเหลอ คอมเมนต์มาแหน่ครับ